คุณนะครับ
นี่ไงเนี่ยมาแล้วเนี่ย
อาหารแห้งรวมทั้งสังฆทานและก็ยารักษา
ทำไมอ่ะ
พุทธศาสนิกชนนำมาร่วมทำบุญ
รัก
ในช่วงเช้าของวันนี้
ทำไมอะเตี่ย
นี่มัน
ฮะ
มันไม่ให้เขาดู
ทำไมไม่ให้ดู
ให้ดูมันเต้น
อ่าไหนไหนเอาใหม่ดิ
อ่ะเออวางแล้วนี่วางวาง วางแล้ววาง
เจ๊ดูดิเขาหอมอ่ะ มันจะให้รัชนีดูมันเต้น พอรัชนีวางโทรศัพท์มันก็ไปเต้นมันก็ไปเล่น แต่พอรัชนีเอาโทรศัพท์มาดูมันก็ไปเอาโทรศัพท์วางไว้
มันไม่ให้เล่น
เอาเจ๊จับโทรศัพท์ดิ
ไม่ให้เขา ดูโทรศัพท์
เอาเจ๊จับโทรศัพท์ดิ มันทำเหมือนที่ฉันทำทุกอย่างเลยว่ะ ว่าไหม ฉันไม่ให้มันเล่นนู่นเล่นนี่อ่ะ อุ้ยรัดดูอะไรเหรอ
รักทิ้ง วาง บีบ
ผิด เฮ้
นะครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ปราสาทพระเทพบิดรในพระบรม
ให้รัดวางแล้วเจ๊ก็แอบแอบดู
รู้นะคิดอะไรอยู่ รู้นะคิดอะไร
ต้องเจอมาเฮ้
รู้นะคิดอะไรอยู่
รักเพลง
เออเต้นเลย
พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระสงฆ์ได้กราบถวายบังคมพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรวมทั้งพระบูรพมหากษัตริยาธิราชที่
เจ๊ตรงนั้นอ่ะ มันมีคนมาจอดรถแล้วบอก บ้านพรอะไรนั่นอ่ะ
ร่วมกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงเสียสละพระวรกาย
เจ๊เก๋ไปถามให้หน่อยดิ
รวมทั้งพระปรีชาสามารถในด้านต่างๆรักษาเอกราชมาจนถึงทุกวันนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้า 8 นาฬิกา จนถึง 17 นาฬิกาที่ผ่านมาที่ปราสาทพระเทพบิดรในพระบรมมหาราชวัง
ไอเล่นไหมอ่ะ
บียิ้มก่อน
จากภาพในส่วนกลางนะคะวันนี้เรามีภาพบรรยากาศการทำบุญตักบาตร
ไหนแปลงร่างสิ
ตามภูมิภาคต่างๆ
หมวยดีหมวยหมวยดี
ตีอะไร
หมวยดี
โอ้ยเจ๊ตีฉันดิ เจ๊ตีฉันหน่อย เจ๊ ตีดิ
ใหม่กันก่อนค่ะ
Help me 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 Superman Help me please Help me เออ กูเป็นคน Help me
โอ้ซูเปอร์แมนเธอเจอพลังฉันเหรอเนี่ย
กิจกรรมครั้งนี้มี
Thank you Superman Thank you
อยู่แล้วค่ะ
สถาบัน